ห้าบาทที่ระลึก ลูกเสือ เอ๊ลูกเสือนี่รองจากเอ่อ ห้าบาทลูกเสือรองจาก สยามมินใช่ไหมใช่สิ ตัวติดผลิตน้อยนะคะห้าบาทที่ระลึกนะคะที่หายากสุดก็จะเป็นสยามมิน ตัวติดผลิตน้อยหายากสุด ห้าบาทจะเป็นสยามมิน อ่าลูกเสือจะเป็นที่สอง ราคาป้านาถรับซื้ออยู่ ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทอันนี้เป็นเหรียญใหม่ไม่ผ่านการใช้งานนะคะแต่เห็นไหมคะรอยนิ้วมือเหรียญเนี่ยนะคะทุกคนที่ เวลาจับเหรียญนะคะกรุณาจับด้านขอบจะเหรียญใหม่เหรียญเก่าก็เถอะนะคะอย่าไปด้านเขาถ้าเหรียญใหม่นะรอยผิวเคลือบเขายังอยู่เขามีเขามีน้ำยาเคลือบเขามีเอ่ออะไรที่เคลือบอยู่ถ้าเราไปแตะหน้าเหรียญตอนแรกอ่ะจะไม่เห็นหรอกค่ะจะไม่มีรอยเราเลยและไม่มีรอยนิ้วมือเราเลยแต่พอเว้นไปสักระยะหนึ่งเหมือนกับอ่าไขมันของเราอ่ะมือเรามีไขมันเขาจะเกิดปฏิกิริยาเห็นไหมคะเขาจะเป็นรอยนิ้วมือจะขึ้นเห็นชัดเจนเลยสังเกตดูเนี่ยขึ้นสังเกตดูเหรียญเหรียญสิบบาทปีสามหนึ่งที่แพ็ค แพ็ค แพ็คเขียวอะแพ็คเขียวหลังเห็นไหมส่วนมากจะเป็นรอยนิ้วมือทั้งนั้นเลยคนไม่คิดอะไรอะก็ไปเอานิ้วมือกด กดใส่ตลับเอานิ้วกด ตอนแรกก็คือไม่เห็นอะไรไม่มีอะไรเลยแบบนี้แหละพอทิ้งไว้สักระยะหนึ่งเนี่ยเขาเกิดปฏิกิริยาเขาจะขึ้นเนี่ยเห็นไหมคะรอยรอยลายนิ้วมือเนี่ยเห็นชัดเจนเลยเนี่ย อันนี้รอยคนมาสัมผัส นะคะเหรียญห้าบาทลูกเสือนะคะเป็นตัวติดผลิตน้อยอันดับที่สองของเหรียญที่ระลึกชนิดราคาห้าบาทค่ะโอ้ยนี่ก็ห้าบาทค่ะทุกคนแล้วเหรียญนี่น่าเก็บมากอู้สวยค่ะสวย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 โอ้เห็นไหมคะเนี่ยเนี่ยป้าได้จับป้าได้จะจับขอบแบบนี้นะคะทุกคนจับขอบแบบนี้จะไม่จับหน้าเหรียญเด็ดขาดเลย ค่ะ อันนี้เขาไม่มีรอยสัมผัสเลยเห็นไหมคะเดี๋ยวป้าน่าจะต้องใส่ถุงแยกไว้ค่ะอันนี้เขาจะเป็นเก่าเก็บนะคะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยลักษณะเหรียญเก่าเก็บก็จะเป็นประมาณเนี้ย เขาจะเป็นคราบนะคะ แต่ถ้าถ้าจะล้างจริงๆนะ ถ้าจะล้างนะใช้แค่น้ำอุ่นสไลด์ นะคะน้ำอุ่นสไลด์แค่นั้นนะออกแบบนี้เองแบบเนี้ยเหมือนเหมือนเลอะคราบฝุ่นคราบไขมันอะไรประมาณนั้นเองนะคะไม่ไม่ได้ไม่ได้เลอะอะไรอย่าไปขัดนะคะทุกคน ค่ะเอาแค่น้ำอุ่นแล้วก็สไลด์ล้างพอค่ะ เหรียญนี้นะคะ หลายคนก็จะจำได้เนาะช่วงก่อนหน้านี้ประมาณสักปีหรือสองปีอ่ะเขามีกระแสใช่ไหมคะจากเดิมเคยซื้อขายกันอยู่ในราคาหลักสิบ ประมาณยี่สิบสามสิบบาทโดยประมาณอยู่ๆนะคะข้ามคืนอ่ะกลายเป็นหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยขึ้นมาทันทีเลยค่ะสูงสุดน่าจะถึงสองร้อย นะคะ ข้ามคืนเดียว คืนเดียวจริงๆค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเก็บเหรียญนะคะป้านาถบอกอให้เก็บรอกระแสเลย เหรียญไหนที่คิดว่าน่าจะมีกระแสนะ เก็บเลยค่ะทุกคนเก็บเลยเก็บไว้รอกระแสค่ะ อย่างเช่นเหรียญเนี้ยเนี่ยเหรียญนี้นะคะ เก็บได้ค่ะ เก็บได้ตอนนี้นะคะ เก็บได้ เพราะตอนนี้กระแสเงียบแล้ว เหรียญราคาตกมาอยู่ในราคาเดิมที่เคยซื้อขายกันครั้งแรกแล้ว ถ้าเก็บไว้ตอนนี้นะคะ ถ้ามีกระแสอะไรเกี่ยวกับพระองค์ท่านอีกนะคะ จะเป็นกระแสด้านไหนก็ตามนะคะ ที่ เพราะเอ่อของประเทศเรานะ นักสะสมกลุ่มนั้นคือเปราะบาง กระแสอะไรมาปุ๊บนะคะ มีผลทันที ค่ะ เก็บไว้ค่ะ มีโอกาสเก็บเก็บเลยค่ะ เก็บไว้รอกระแส เพราะตอนนี้ราคาจับต้องได้นะคะ อีกหน่อยถ้ามีกระแสมานะคะ ราคาสูงแน่นอน